ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานบ้านผาแดงพี่น้อง นะครับ สระหลังวัดผาแดงพี่น้องที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หลังวัดผาแดงเลยครับนี่ หน้างานใกล้ๆบ้านหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พามาดูเจ้าดีวิลอนพี่น้องดีวิลอน ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ ครับ รถขุดขนาดยี่สิบสองตันนะครับประทะเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม รุ่นสิบ วาย เอ็น สิบห้า นะพี่น้อง นะครับรถขุดขนาดยี่สิบตันครับเจ้าโกเบโก้เนี่ย มาดูร็อกกี้ในตำนานขึ้นปากบ่อพี่น้อง ระดับสิบล้อแล้วมี slow นะไม่ต้องกลัวครับ มี slow ดึงสองเพลานี่ ขึ้นสบายครับ วันนี้ฝนตกทางอาจจะลื่นหน่อยพี่น้อง ไปไปไหวเปล่าลูกพี่ ขึ้นสบายนะพี่น้องเนิบๆครับ ยิง ดี แอล นี่กด slow นี่ขึ้นเนิบๆเลยพี่น้อง เสียวอย่างเดียวเสียวไหลครับ ขนาดบุงกีเจ้าดูซานนี่ราวๆประมาณ หนึ่งจุดห้า ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง ประมาณ หนึ่งจุดห้า คิวครับ ฮึบ ใส่ตูดหน่อยลูกพี่ใส่ตูดหน่อยครับ เจ้าร็อกกี้ครับ ไม่รอด ตอนนี้ฝนยังรินอยู่นะเพื่อนๆนะครับนะทางนี่อาจจะมีลื่นนิดหน่อยครับ แต่ว่ายังขึ้นสบายอยู่นะขึ้นได้อยู่นะยังไม่ลื่นนะ คนที่ขึ้นไปเทก่อนนี่ต้องรอคิวลงมานะพี่น้องนะครับ ตามคิวตามคิวครับ มาดูเจ้าสิงห์ไฮเทคกันบ้างพี่น้อง ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วลูกพี่ มาดูจังหวะขึ้นบ่อของเจ้าสิงห์ไฮเทคอดีตเคยแรงครับปัจจุบันก็ยังแรงอยู่พี่น้องนี่เจ้าสิงห์ไฮเทค ฝั่งนี้เจ้าดิวิลอนครับตั้งลำรอรถสิบล้อแล้วพี่น้องนี่ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องวันนี้นะครับ สองสามวันแล้ว แต่วันนี้ครึ้มเป็นพิเศษครับยังมีฝนตกลินๆอยู่นะตกไปปรอยครับ ไร่บุญทันพี่น้องสิงห์ไฮเทค มาลุ้นกัน เหยียบส่งแรงจัดครับ